ดึงมาแล้ว
เฮ้ยมันล็อกใครอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวไปเล่นมา
เฮ้ย
เข้าเดินละ
อัดเลยไอ้เฮีย
ไอ้แต่เร็ววันนี้อีกตีนึง
เฮ้ยรีวิแนนทำไมมีสองตัวไอ้เหี้ย
มีที่นึง ไอ้ล็อกมึงโดนให้ฟิล์มอ่ะ
ดีดีทางนี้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 
โดน
อ้าวไอ้เรมันแนนตายนะมึงตกไปตายหาอะไรควาย
ไอ้เหี้ยตกไปตายหายจริงไอ้สัตว์ไอ้
ตกไปตายควายเอ้ย มึงเห็นเหมือนกูไหม
เออเห็นดิอ่ะ ข้างๆมาข้างๆมา
หลบได้ วะ
ตายใต้ไอ้เหี้ย
แก้วตาเพื่อนกูจะสอบดึงซะหน่อย
เจ็ดสิบ อุ้ยล่วงไอ้สัตว์เอ้ยเต็มหัวเลยมัน
ระวังโดนเคเบิลยิงหัวนะไอ้สัส เคเบิล drop ไปเลยออกไปแล้ว
เอ้ยข้างล่างเรา ตายอีเวทอะไม่น่ารอดหรอก ตาย มีตัวอยู่ข้างหลังเลย ล่วง
ล่วงล่วงล่วง
ไอ้ควายชอบ
อ่ะมาตีตัด นี่แน่สัตว์เอ้ย
เอาไง
โอ้ยเคเบิลมุมนี้เฮียเคเบิลมุมนี้
วิ่งเข้าไปข้างๆนะ เออระวังโดนยิงข้างล่างวิ่งอยู่นะ
เออกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูแอบอยู่ไอ้สัตว์ มุมนี้ได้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 มุมนี้เล่นได้มุมนี้เล่นได้
โคนโคนโคน
เคเบิลเหรอไอ้สัตว์ <laughs> ขอเม็ดหนึ่งไอ้เหี้ยเคเบิลเหรอไอ้สัตว์เอ้ยใครมีใครมีใครมี
ไอ้ลบขึ้นมา
shield cell ไหมโอ้โหนั่นไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ย
ใครมี shield cell ไหม
มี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 
มีสองทาง
เราเข้าไปข้างในอ่ะ
เหี้ยเป้วังไอ้สัตว์
อุ้ยเหี้ยผมก็จะลั่นสุดเลยเอ้ามันขึ้นมาฉอบกันดิ
ไอ้รถมันขึ้นไปจอดก่อนเดี๋ยวกูดูก่อน
เนี่ยมีเซลล์ข้างเก้าถังเนี่ย
เคเบิลเหรอไอ้สัตว์อืมเคเบิลเหรอเข้าหัวไปดิเหี้ยกอแหก
อยู่สามตี้เอาไง
อุ้ยเหี้ยระวัง
อุ้ย เหี้ย
มาอยู่มุมล่างนี่นี่
เออรู้แล้วอยู่มุมล่างอะ เข้าเข้าไปในซอกในรถ
เข้าไปต่อเข้ามาต่อไอ้ต่อมาต่อเร็ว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  ไอ้ชิเป้วัง
ข้างหลังก็ส่องเฮ้ย ข้างหลังก็ส่องเฮ้ย
ยังไม่ตาย ยิงเกือบตายเมื่อกี้นี่กูยิงพลาด
กูเกี่ยวไอ้ตีหลังตีหลังไอ้เหี้ยไอ้ตีข้างบนอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราก็แอบแอบไว้
โดดลงมาจากหัวเราเว้ย
ใช่ ระวังระวังระวัง
ไอ้ฟิล์มโดนยิง โดนยิงจากข้างบนหัวได้กูโดนยิงหัวมาเนี่ยเคเบิลเนี่ย ลงมาแล้ว
วงมีวงบีบนะ
ผมมานี่แล้วนะ ดึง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  อย่ายิงนะมึง ลอยพอข้างบนลงมา
ค่อยๆรอค่อยๆรอ
ไปลบล้อมา
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเก็บบทไอ้สัตว์
เฮ้ยนี่นี่
ลอย
อ่ะโอ้ยตัวเดียวไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยตีนั้นไม่แอบอยู่ตรงใต้บันไดกองเคล่ายัดใต้หาหมดเลยสัตว์
เหี้ยตัวเดียวแล้ววิ่งใส่ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยฟิวแม่งโดดมาหน้ากูตกใจเลยสัตว์
เฮ้ยกูเติมตีระเบิดหัวกะโหลกทิ้ง
โอ้ย